สวัสดีครับ ผมช่างเปาครับ ร้าน K-MAN Service ครับ วันนี้เราจะมารีวิวงานเปลี่ยนมอเตอร์ชุดสไลด์ของ HONDA FREED นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยครับ กล้องตามมาครับ นี่ครับผม HONDA FREED นะครับผมเราได้เปลี่ยนชุดมอเตอร์ประตูสไลด์ข้างขวาไปนะครับ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมครับผม ตอนแรกลูกค้ามากดใช้งานไม่ได้นะครับผมไม่มีเสียงอะไรเลยครับ ทางร้านเราตรวจเช็คให้เรียบร้อย เปลี่ยนจุดที่เสียให้ครับ ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวเราทดสอบสวิตช์หน้าคอนโซลครับ ระบบของรถใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่มีรวนครับ เปลี่ยนไปแล้ว ทางร้านเรายินดีให้บริการเต็มที่ครับ มีรับประกันหลังการติดตั้งให้ด้วยครับ โอเคครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจอยากเข้ามาสอบถาม โทรมาสอบถามที่ได้ที่ ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม สอง เก้า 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 แปด ครับ หรือว่าจะเข้ามาที่ร้านครับ ร้านเราอยู่ถนนพระยาสุเรนครับ วันนี้ผมช่างเปาอ่าขอลาไปก่อน เจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ